จิบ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  ดูการเปลี่ยน ดูดอกปีบเลยคะ ดอกปีบเต็มต้นเลย ดอกปีบ ดอกปีบก็คือดอกกาสะลอง กาสะลองบานเบ่งเต็มต้น ดอกกาสะลอง ดอกกาสะลองก็คือดอกปีบ หอม ละมุน หอมกรุ่น แต่ว่าตอนนี้ลมแรงมาแล้ว เข้าสู่พฤศจิกายนลมแรงแรงมาแล้วก็จะร่วงแบบนี้กันเลย ดูต้นใหญ่ๆร่วงร่วงร่วง ร่วงกันเต็มเลยจ้า ดอกปีบ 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 ดอกปีบร่วงเต็มลานเลยค่ะพี่น้อง ดูสิดูสิดูสิ ดอกปีบ ดอกปีบ กาสะลองร่วงเต็มลานเลยจ้า ลมแรงๆมาแล้ว ลมลมลม ลมลมหนาวมาแล้วจ้าพี่น้อง